สมาชิกถามมาปลูกมะละกอติดดอกแต่ไม่ติดผลเกิดมาจากสาเหตุอะไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เป็น EP ต่อจาก EP เมื่อวานนะครับเพราะว่าสมาชิกให้ความสนใจเรื่องของมะละกอแล้วก็มีหลายท่านปลูกมะละกอแล้วไม่ได้กินผลครับเพราะว่าเมื่อวานลงคลิปไปเนี่ย ยังไม่ทันจะครบ24ชั่วโมงผมเข้าไปดูเนี่ยก็แสนกว่าวิวไปแล้วก็เลย มาทำ EP นี้ต่อเนื่องให้สำหรับคนที่สนใจแล้วก็มาคอมเมนต์ไว้นะครับว่า มะละกอออกดอกแล้วดอกแห้งไม่ติดลูกมะละกอโตแล้วมีดอกแล้วดอกเหลืองก็ร่วงหล่นไปมะละกอโตแล้ว ไม่ติดลูกให้เลยจะต้องทำยังไง คราวนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามะละกอที่เราปลูกไปแล้วนะครับ การที่มันไม่ติดผลเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร แล้วเราจะต้องมีการดูแลแก้ไขยังไงเพื่อให้มะละกอเราติดผล วันนี้ผมยืนอยู่มะละกอตรงที่ เริ่มที่จะแทงดอกนะครับในช่วงที่ผมได้ปลูกเข้าไปแล้วก็ตอนนี้มันสูงประมาณ เมตร50ถึงเมตร70ก็อยู่ประมาณที่ผมยืนนะครับดอกเริ่มมีให้เห็นว่ามีดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยก็มีเริ่มให้เราคัดต้นได้แล้วนะครับ คราวนี้ เราจะมาสรุปกันว่าการที่ปลูกมะละกอไปแล้วมันออกดอกมาแล้วดอกเกิดแห้งเนี่ย เกิดจากสาเหตุอะไร นะครับสาเหตุแรกที่ผมพูดไปก็คือออกดอกแต่ดอกแห้งนะครับ ตรงนี้เองมีสาเหตุที่เกี่ยวข้องก็คือ การให้น้ำที่ไม่เพียงพออันนี้คือสิ่งแรกครับ สิ่งแรกที่ให้น้ำไม่เพียงพอว่า บางทีนะครับหลายท่านก็กังวลว่าให้น้ำไปเยอะๆน้ำจะไปท่วมโคนแล้วอาจจะทำให้ต้นเนี่ยมันเกิดการรากเน่าและทำให้ต้นตายอันนี้คือสาเหตุ ที่อาจจะไม่ได้ให้น้ำที่เพียงพอต้องบอกว่าการให้น้ำเพียงพอก็คือเราให้น้ำวันละครั้งก็ได้นะครับช่วงเช้าให้น้ำให้ชุ่มเลยเพราะว่าตกเย็นมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็แห้งเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ให้น้ำแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับก็คือให้เขาได้น้ำจากธรรมชาติแต่พยายามดู ที่โคนมะละกอนะครับอย่าให้เกิดเป็นแอ่งน้ำทำให้น้ำเนี่ยไปขังที่โคนมะละกอได้ตัวนี้จะทำให้ต้นมะละกอตายอันนี้คือสิ่งแรกที่บอกว่า ติดดอกแล้วมันก็ไม่ติดผลเพราะว่าดอกเนี่ยจะแห้งแล้วก็จะร่วงลงไปอันนี้คือเกิดจาก การให้น้ำที่ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ผมได้บอกเรื่องของการให้น้ำไปแล้วนะครับสาเหตุที่2ที่ออกดอกแล้วดอกแห้งร่วงหล่นไปไม่ติดผล สาเหตุนี้ก็เกิดจากการที่เรียกว่ามะละกอเจออากาศที่ร้อนจัดนะครับ การสังเกตตรงนี้ก็คือ ดูใบมะละกอได้นะครับถ้าใบมะละกอเนี่ยมันหุบ มันเขาเรียกว่าถ้าใบปกติที่ได้รับน้ำเพียงพอนะครับเขาจะ ตั้งชูชันแบบนี้แต่ถ้าเกิดพื้นดินที่เกิดการเรียกว่าแห้งแล้วขาดน้ำ ใบจะมีพฤติกรรมที่ว่ามันจะคือมันเหมือนไม่มีแรงนะครับใบจะไม่ได้ตั้งขึ้นเหมือนที่อยู่บริเวณที่ผมยืนอยู่ ดังนั้น เมื่อเขา ได้รับทั้งอากาศร้อนและน้ำไม่เพียงพอเนี่ย ต้นจะสลัดดอกทิ้งก็คือ อากาศร้อนก็จะทำให้ต้นเนี่ยสลัดดอกที่บางทีเขาเรียกว่ามะละกอขาดคอในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็ ตัวนี้เองจะเป็นสาเหตุที่เข้ามาเกี่ยวข้องว่าอากาศร้อนจัดเนี่ยบางทีมะละกอเนี่ยมันก็สู้ไม่ไหว มันก็จะยังไม่ติดลูก การแก้ไขตรงนี้ถ้าหากสวนที่ติดตั้งระบบสปริงเกอร์ในแปลงนะครับเขาก็จะให้น้ำในช่วงที่มันอากาศร้อนก็คือประมาณสัก5 โมงถึงเที่ยงแบบนี้เขาจะเปิดสปริงเกอร์ แล้วก็จะให้ต้นเนี่ยมันได้รับ ไอ เขาเรียกว่าไอเย็นจาก บริเวณใน แถวมะละกอที่เปิดน้ำ ในแปลงนะครับ อันนี้กรณี ที่เรียกว่าการปลูกเพื่อการค้าแบบเยอะๆเลยนะครับก็จะลดความร้อนที่จะทำให้ต้นได้รับผลกระทบได้ตัวนี้ก็จะแก้ไขได้นะครับ อีกอันนึงนะครับ ที่ ทำให้ดอกมะละกอติดแล้วมันไม่ติดผลเลยก็คือขาดการบำรุงครับบอกว่าเอามะละกอไปปลูกแล้วดูแลทำอะไรมันบ้างนะครับก็คือมีการใส่ปุ๋ยเหมือนกันแต่การใส่ปุ๋ยตรงนี้คือไปใส่ปุ๋ยคอกไปใส่ปุ๋ยหมัก แบบนี้นะครับคือ ธาตุอาหารที่ต้นมะละกอจะต้องการช่วงที่เขาติดดอกติดผลเขาไม่ได้ต้องการไนโตรเจนที่มาจากปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ คือเขาต้องการทั้ง P และ K ก็คือฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ตัวนี้เองเนี่ยเราก็ควรจะต้องให้ปุ๋ยถ้าเกิดใครที่ดูว่าปุ๋ยของเราเนี่ย มัน ธาตุอาหารมันไม่เพียงพอเนี่ยเราสามารถใช้ปุ๋ยสำเร็จรูปได้นะครับก็คือสูตรที่เราใช้กันอยู่ก็คือ8 24 24เนี่ยเราสามารถเอามาใส่ให้ต้นเขาเนี่ยได้ตั้งแต่ช่วงที่ เขาแทงดอกออกมานะครับ ตัวนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ ต้นมะละกอของเราเนี่ยได้รับธาตุอาหารที่สมบูรณ์พอได้รับธาตุอาหารสมบูรณ์น้ำที่ให้อย่างเพียงพอนะครับ2อย่าง มาครบเนี่ยต้นก็จะให้ผลผลิต ที่เรียกว่า เป็นมะละกอที่ดกขึ้นมา มะละกอจากเดิมที่เคยขาดคอถ้าเรากลับมาดูแลแบบนี้นะครับจะช่วยให้ต้นมะละกอเนี่ยกลับมาติดผลได้ เยอะ แล้วก็ดกเหมือนเดิมนะครับอีกอันนึงอันนี้คือการที่ดูแลด้านบนบ้างเราพูดถึงการดูแลด้านล่างไปแล้วนะครับก็คือกรณีที่ มันติดดอกแล้วดอกมันไม่ติดผลเลยนะครับ การที่เราให้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยเราก็ยังต้องให้ ธาตุรองเสริมเขานะครับคือธาตุรองกับธาตุเสริมนะครับสองตัวนี้ก็คือแคลเซียมโบรอนที่เราไม่ควรขาดจากสวนเราควรจะต้องมีไว้นะครับ แคลเซียมโบรอนเนี่ย เราเอามาฉีดพ่น ให้ทั่วต้นนะครับ ทั้งดอกทั้งใบแบบนี้นะครับ ก็ฉีดเป็นละอองฝอยเข้าไป มันจะไปช่วยในเรื่องของการ ทำให้ต้นเนี่ยติดดอกติดผล ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ช่วยเลย แล้วยิ่งเป็นช่วงฤดูร้อน แล้วมันไม่มีตัวช่วยไปทำให้มันแข็งแรง แล้วทำให้มันติดผลเนี่ย มันก็จะทำการสลัดผลเหมือนที่สมาชิกหลายท่านเจอแล้วส่งรูปมาหาผมเนี่ย ผมก็หยิบข้อมูลจากของสมาชิกนะครับ แล้วก็ข้อมูลจากที่ผมเคยเจอเอามาสรุปแล้วก็บอกเรื่องของการแก้ไขไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับ เพราะว่ามะละกอ สาเหตุที่มันจะทำให้ ไม่ติดผลแล้วดอกมันแห้งแบบนี้ก็จะมีสาเหตุตามที่ผมบอกประมาณนี้ คือไม่เกี่ยวกับแมลงก่อนนะครับ อันนี้เกี่ยวจากสภาพดิน การดูแลทางดิน การให้น้ำการให้ปุ๋ย อันนี้คือประเด็นที่เกี่ยวข้องและสำคัญมากสำหรับต้นมะละกอที่จะทำให้ติดผลนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ